สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของคุณ Alfred Whitney Griswold นั่นคือ อาวุธที่แน่นอนในการต่อต้านความคิดที่ไม่ดี คือความคิดที่ดีกว่า ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณกริสวอลด์กันนะคะ Alfred Whitney Griswold เป็นนักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันผู้มีอิทธิพล และเขาก็ยังเป็นประธานของมหาวิทยาลัยเยลตั้งแต่ปีค.ศ. 1950 จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปี 1963 นะคะ กริสวอลด์ได้เขียนบทความและหนังสือหลายเล่มที่เกี่ยวกับการศึกษาประชาธิปไตยและบทบาทของมหาวิทยาลัยที่มีต่อสังคมค่ะ และสำหรับคำคมนี้ อาวุธที่แน่นอนในการต่อต้านความคิดที่ไม่ดี คือความคิดที่ดีกว่า ตอกย้ำความเชื่อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกและการแก้ปัญหาไม่สามารถบรรลุได้โดยการบังคับหรือการปราบปราม แต่ผ่านการปลูกฝังและการเผยแพร่ความคิดที่ดีกว่าหรือลึกซึ้งกว่า คำคมนี้ชี้ให้เห็นว่าความก้าวหน้าเกิดจากการคิดที่มองข้ามความท้าทาย ไม่ใช่มุ่งเน้นแต่จะเอาชนะกันค่ะ เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย เวลาที่เราเผชิญกับคนที่มีความเข้าใจผิด มีอคติหรือมีความคิดเชิงลบ ให้เรามีวิจารณญาณ มีความเห็นอกเห็นใจ เราสามารถนำเสนอทางเลือกเชิงบวกที่มีเหตุผล และเราสามารถเป็นผู้นำด้วยการทำเป็นตัวอย่างค่ะ และในด้านชีวิตการทำงาน ให้เราปลูกฝังวัฒนธรรมในที่ทำงาน ให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดอย่างเสรีค่ะ ลองนึกถึงภาพที่ในห้องประชุมนะคะ ทุกคนสามารถมีไอเดียแล้วก็นำเสนอไอเดียเพื่อพิจารณาร่วมกัน ไอเดียที่ดีกว่า สามารถได้รับการยอมรับและนำไปปฏิบัติ โดยไม่ได้จำกัดว่าไอเดียจะต้องมาจากผู้ที่อายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเท่านั้น ทุกคนมีสิทธิ์คิดและร่วมกันตัดสินใจ การทำงานก็จะสนุกมากขึ้นค่ะ ขอให้คำพูดของคุณกริสวอลด์เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่าไม่ว่าจะคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเก่า เมื่อเราเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกัน เราสามารถผสมผสานไอเดียและนำไปสู่ข้อสรุปความคิดที่ดีกว่าเดิมได้แน่ๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ